สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปใน Program Paint นะครับ วาดรูปเป็นรูปต้นไม้นะครับ นักเรียน เป็นการวาด โดยการใช้อุปกรณ์อย่างง่ายๆ แต่ต้องมีความถนัด ความคล่องในการใช้เมาส์ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในวันนี้ก็คือการระบายสี เพราะเราจะระบายสีแบบ มีการไล่น้ำหนักสีอ่อนเข้มนะครับรูปที่จะวาดวันนี้เป็นต้นไม้ ซึ่งเมื่อกี้ก่อนเข้ามาเรียนในห้องคอมพิวเตอร์เราก็ออกไปดูต้นไม้ของจริงกันแล้วนะครับ ว่าต้นไม้ในธรรมชาติเนี่ย ส่วนที่เป็นใบไม้และก็ส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ย เมื่อโดนแสงกับไม่โดนแสงมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเรียนแบบธรรมชาติกันนะครับ วิธีการก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเลือกอุปกรณ์ดินสอนะครับ แล้วเลือกสีดำ หลังจากนั้นเราก็มาร่างภาพส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือลำต้นนะครับ วิธีการลากภาพ การร่างภาพนะครับ ก็คือใช้ดินสอร่างให้เป็นกิ่งไม้แล้วก็เป็นลำต้นนะครับ สังเกตดูวิธีการลากเส้นนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น รากของมัน ตัวลำต้นนี่ใหญ่หน่อยนึง ตรงโคนมันนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล็กลง พอขึ้นไปถึงด้านบนเป็นส่วนที่เป็นกิ่งก้านก็ขยายใหญ่ซะ นะครับ ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเส้นตรงนี้ครูหยุดแล้วก็ลากต่อ ปรากฏว่าไม่แน่ใจว่าเส้นมันต่อกันแล้วยัง นะครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ แว่นขยายขยายดูว่ามันเส้นมันชนกันแล้วยังอ่าปรากฏว่ายังไม่ไม่ต่อกันนะครับ ก็ลากให้มันชนกันซะ ไม่ค่อยสวยลบนิดนึง อ่าโอเค แล้วก็ไปที่แว่นขยายเลือก หนึ่งเท่านะครับ แล้วก็ลากต่อ ซ่อมนิดนึงไม่ค่อย พอใจ โอเคครับ อ่าได้แล้วส่วนของลำต้นต่อไปก็จะเป็นส่วนของใบนะครับ ส่วนของใบก็ยังใช้อุปกรณ์ตัวเดิมนะครับเป็นดินสอสังเกตดูตรงกิ่งนี้ยังเปิดอยู่นะครับยังเป็นช่องว่างอยู่เดี๋ยวเรามาทำในขั้นตอนต่อไปตอนนี้มาวาดพุ่มใบก่อนการวาดพุ่มใบนี้ให้วาดพุ่มใหญ่ก่อนเลยนะครับส่วนรายละเอียดเก็บขั้นตอน หลังเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องใช้ความ คล่อง ฝึกให้ได้นะครับในการลากเส้นใบ ทำยังไงให้สวยเราลากเส้นหยัก นะครับ เป็นเส้นหยัก อย่างเงี้ยนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้าง สำหรับนักเรียนคนที่เคยวาดมาแล้วในสมุดวาดรูปในวิชาศิลปะ เราก็คงจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วพุ่มหนึ่ง ต่อไปก็ ด้านในเราก็ใส่รายละเอียดของพุ่มใบ ให้มันซะหน่อยนึง นะครับ เพิ่มด้านหลังอีกสัก พุ่มหนึ่ง อ่า ส่วนนี้ก็ลากเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ปิด อ่า ทีนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มช่องว่างสักหน่อยนึง เพราะใบไม้ในธรรมชาติเนี่ยมองแล้วมันทะลุไปถึงท้องฟ้าข้างหลังนู่นนะครับ ถ้าเราระบายสีเต็มเลยเดี๋ยวมันจะไม่สวย เพิ่มช่องว่างวิธีการเพิ่มก็เหมือนเดิมครับ ใช้เส้นหยักนี่นะครับ สมมุติให้มันเป็น พื้นที่ว่างๆอยู่ นะครับ อีกสักอัน อ่า พอได้พอได้นะครับ เอาละ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการระบายสีนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วต้นไม้กับใบไม้สองส่วนนะครับอ๋อ ตรงนี้ยัง ไม่ดี ลบอีกนิดนึง เก็บรายละเอียดสักหน่อย แว่นขยายกลับไปที่เดิมเลขหนึ่ง นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมาระบายสีแล้วขั้นตอนการระบายสีครูขอเริ่มจากใบไม้ก่อนนะครับ วิธีการระบายใบไม้เนี่ยก็จะใช้สีโทนเขียวสามสี เขียวอ่อน เขียวกลาง แล้วก็เขียวเข้ม นะครับ วิธีการก็มาที่ สีแถบสีด้านล่าง แต่ว่าสีตรงนี้มันไม่พอน้อยเกิน ไม่เป็นที่น่าพอใจ เราจะเลือกสีขึ้นมาใหม่ วิธีการก็คือ double click ครับ แล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นหน้าต่างเพิ่มสีนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ยังไม่พอใจอีกก็ไปเลือกตรงนี้ครับ เป็นการกำหนดสีเอง สังเกตดูตรงนี้จะเป็นแถบสามารถคลิกเมาส์ค้างและเลื่อนได้ นักเรียนสังเกตดูด้านข้างกับด้านล่าง สีที่เราจะนำไปใช้คือสีที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะครับ Color Solid ตรงนี้ แต่เราจะต้องเลื่อนเจ้าตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะไปหาสีในโทนเขียว สังเกตดูนะครับ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูสีเขียว เอาเป็นเขียวออกเขียวเหลืองนะครับ โทนเขียวเหลือง อ่า ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว ทีนี้นี่คือสีที่เราจะนำไประบายเจ้าตัวใบไม้ คราวนี้ เรามาดูแถบด้านข้างมันจะไล่น้ำหนักให้แล้วนะครับนักเรียนถ้าครูเลื่อนเจ้าปุ่มสามเหลี่ยมนี้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเลื่อนขึ้นบนมันก็จะอ่อนเลื่อนลงล่างมันก็จะเข้มนะครับครูเลื่อนขึ้นบนก่อนสังเกตดูตรงนี้เป็นเขียวเขียวอ่อนเขียวเหลืองนะครับถ้าเลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเข้มขึ้นจนถึงสีดำสุดเลยครับทีนี้เราจะมาเริ่มตั้งแต่สีอ่อนก่อน ประมาณนี้ อ่านะครับเนี่ยเป็นที่ ต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไประบายก็คลิกโอเคเมื่อคลิกโอเคมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมาแล้วครับหลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือดินสอก่อนครับเป็นการกั้นสี เดี๋ยวครูจะกั้นนะครับ เป็นการกั้นสมมุติว่าตรงนี้คือส่วนที่โดนแสงนะ เป็นส่วนที่โดนแสงเยอะที่สุดนะ อ่านะครับ นี่คือส่วนที่โดนแสงเยอะที่สุด โอเคครับแล้วเราก็ไปที่ ถังสีเอาสีมาเทเลย โอเคเรียบร้อยนี่คือส่วนที่มันโดนแสงตรงนี้เราสมมุติว่าแสงเข้าทางด้านขวามือนะครับ ต่อไปก็เป็นสีที่สองเขียวเข้มขึ้นมา ก็ไปที่เดิมครับดับเบิลคลิก แล้วเลือก Define Custom Color แล้วก็ง่ายๆเลยครับลากแถบนี้ลงมานิดนึง อ่าสังเกตดูตรงนี้ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เลือกโอเคมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้ว ก็ใช้ดินสอครับ แล้วก็แต่งพื้นที่ ในส่วนที่เราต้องการให้มันเป็น สีน้ำหนักที่สองคือสีกลางนะครับ อ่าตรงนี้หน่อย ส่วนนี้ด้วย แล้วก็ ส่วนนี้นะครับ ก็ อ่าน่าจะได้แล้วลองดูนะครับก็ไปเลือกที่ถังสีครับ เทลงไปเทลงไป เทลงไป โอเคได้แล้วครับสีที่สองนะครับต่อไปกลับไปที่เดิมเพื่อที่จะไป เลือกสีที่เข้มขึ้นโดยการดับเบิลคลิก ตัวเดิมแล้วก็เลื่อนแถบนี้ลงมาครับ เข้มที่สุดแล้วก็กดโอเค อ่าได้แล้วเรียบร้อยแค่นี้แหละนะครับวิธีการที่จะไปเลือกสีให้มันได้สีที่น้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับวิธีการง่ายๆตอนนี้พุ่มใบเราเสร็จแล้วอาจจะตกแต่งเพิ่มโดยการใช้ เส้นดินสอและเลือกสีดำ นะครับหรือจะเป็นสีเขียวก็ได้อันนี้ครูเลือกสีดำก่อน แล้วก็เอามาทำเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มใบ เพื่อความสวยงามรายละเอียดอ่าทีนี้ นักเรียนบางคนอยากได้สีเขียวเข้มตรงเนี้ย มาตัดเส้น หรืออยากได้เขียวเข้มตรงนี้มาเพิ่มเติม อย่างส่วนเนี้ยครูว่าช่องว่างมันดูแล้วมันไม่ค่อยสวยครูจะเพิ่มแต่ว่าไอ้เขียวตัวนี้มันหายไปแล้วจะกลับไปก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนวิธีการนักเรียนไม่ต้องกลับไปตรงนี้ก็ได้ครับ นักเรียนสมมติอยากได้ตรงนี้ใช่ไหม นักเรียนอ่า ลากเส้นใหม่ก่อน วาดให้มันเป็นใบไม้ก่อน นะครับแล้วช่องเนี้ยนักเรียนจะให้มันเป็นสีเขียวเข้มวิธีการง่ายๆไม่ต้องกลับไปหาตรงนี้เลยครับนักเรียนไปที่เครื่องมือดูดหลอดดูดเนี่ยครับหลอดดูดเนี่ย คลิกแล้วก็มาเลือกสีที่เราต้องการคลิกหนึ่งครั้ง สีที่เราต้องการก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วแล้วก็ไปเลือกเครื่องมือที่เทสี สีที่ได้ก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับสีอื่นก็เหมือนกันทำวิธีการเดียวกัน เสร็จต่อไป ลำต้นครับ ไปหาสีน้ำตาลกันเถอะ เลื่อนแถบมาน้ำตาลมันจะอยู่ใกล้ๆกับสีเหลืองสีส้มตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยเจอแล้ว อ่าเดี๋ยวเลือกเข้มก่อนแล้วกันเอาเข้มประมาณนี้นะ กดโอเคเลือกดินสอ ทีนี้กิ่งไม้เนี่ยส่วนด้านบน พวกนี้แสงมันเข้าตรงนี้ก็จะต้องมืดใช่ไหมครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมืดเราจะแบ่งเป็นสาม สามโทน นะครับแต่ว่าด้านบนนี้จะเป็นมืดสมมุติว่ามันมันมันโดนบัง กั้นซะ นะครับ กั้นมันซะแล้วก็เลือกสีมาเทเลย อ่าต่อไปยังใช้ดินสออยู่ แล้วก็ส่วนเมื่อกี้เนี่ย ที่เราจะแบ่งนะครับ อ่าไปเลือกถังสี เทลงไปต่อไปดับเบิลคลิก ไปที่เดิมแล้วก็เลื่อนแถบขึ้นมา โอเค แล้วก็ดินสอ ลากเส้นใหม่ อ่า ก็ถังสีเทลงไป แล้วก็สุดท้ายดับเบิลคลิกไปเลือกสีอ่อนสุดครับ โอเคเทลงไปเลยเนี่ยได้แล้วนะครับลำต้นคราวนี้มันดูแล้วมันยังดูแข็งแข็งขัดลูกตาวิธีการแก้ไขก็คือใช้ดินสอเลือกสีดำนะครับนักเรียนมาทำเป็นรอยผิวขรุขระของเจ้าต้นไม้ นะครับเนี่ยพยายามทำให้มัน เส้นมันหยักๆหน่อย อย่าลากเป็นเส้นตรงเฟี้ยว นะครับอ่าตรงนี้ก็ ใส่เข้าไป อ่าตรงนี้ไอช่อง ช่วงรากไม้เนี่ยครับเราใส่เข้าไปให้เห็นว่าเออนี่คือรากนะแล้วก็มันมีรอย รอยขึ้นมานะ อ่าเป็นผิวของไม้นะครับ มันก็จะทำให้รอยต่อระหว่างสีเนี่ยดูกลืนกัน นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วต้นไม้ของเราในวันนี้ ส่วนอื่นๆท้องฟ้าหรือว่าพื้นหญ้า ไม่ต้องก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะมาสอน จากรูปเดิมนี่แหละนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ